สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราทำไข่ยู่ยี่กับพริกน้ำปลากันครับก่อนอื่นใส่น้ำมันไปเล็กน้อยครับตัวนี้ ทำให้น้ำมันมันเกลี่ยทั่วๆกันนะครับ ตามด้วยไข่ครับวันนี้ผมใช้ไข่สามฟองครับผม ถ้ามีเปลือกไข่ก็ออกด้วยครับเดี๋ยวเคี้ยวไปจะไม่อร่อยนะครับผม ครับ ไข่ตัวนี้ผมจะไม่ปรุงอะไรเลยนะครับผมจะยู่ยี่แบบนี้ครับ ขยี้ให้มันแตกครับ จะเป็นไข่ยู่ยี่ครับตัวนี้ คนไปสักพักครับ เดี๋ยวรอให้ไข่ของเราเซ็ตตัวครับ นี่ครับทำให้เป็นแผ่นแบบให้มันเซ็ตตัว นะถ้าเริ่มเซ็ตตัวแล้วครับไข่ตัวนี้เราก็จะไม่ให้มันสุกมากครับให้ข้างตรงกลางกลาง สุกกลางๆพอครับ เพราะว่า จะมี texture แบบนิ่มๆอร่อยอร่อยแบบนี้ฮะ สามารถใช้ไข่ได้ทั้งหมดครับของไข่เป็ดไข่ไก่อะไรก็ได้ครับผม นี่ครับแค่นี้เลยครับง่ายๆนะครับเปลี่ยนจากไข่ธรรมดาธรรมดานะครับกลายเป็นไข่ยูยี่ครับที่น่าทาน แค่เอาไข่ไปขยี้ขยี้ทำให้เป็นแผ่นครับ แบบนี้ครับทำง่ายๆเลยครับ สำหรับท่านใดที่เบื่อแบบไข่เจียวธรรมดาธรรมดาลองมาทำแบบนี้บ้างครับ แล้วก็ราดซอสพริกน้ำปลาครับ พริกน้ำปลามะนาวหอมแดงอย่างนี้ครับ บอกเลยกินกับข้าวสวยโคตรอร่อยครับตัวนี้ครับ ก็ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปคลิปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอลาไปก่อนขอตัวไปกินไข่ยูยี่ก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม